เมื่อวานนะครับ Bangkok Ballers กับ Siam Hoopers เจอกันไปแล้วในเกมที่ 1 ของการแข่งขันจัดอันดับนี้นะครับ ซึ่ง Bangkok Ballers เบียดเอาชนะไปได้นิดเดียวเท่านั้นครับ 48-46 หลังจากที่นำมาตลอดช่วงครึ่งแรกนะครับ ก่อนที่จะมาโดนช่วงท้ายเกม ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มของน้องไททันหรือน้องสกาย และน้องเซจานะครับ ตัวหลักของเมื่อวานของทางฮูเปอร์ แต่ท้ายสุดแล้วก็เป็นทางบอลเลอร์ที่เบียดเอาชนะไปได้ครับ โดยฟอร์มคลัชของน้องพรินครับทำไป 14 คะแนนกับอีก 12 rebound ครับ ใช่ตามกฎบาสเกตบอลนะครับ มันก็จะปล่อยให้ใส่ accessory ได้ แต่บางอย่างที่อาจจะอันตรายกับทั้งตัวผู้เล่นเอง แล้วก็คนอื่นก็ อาจจะต้องห้ามกันหน่อยครับ
เหมือนที่พี่ทีเคบอกครับเดี๋ยวโดนดึงนะครับ <laughs> เปิดมาได้ก่อนเลยครับฮูเปอร์ลุยเข้ามาด้านในขึ้น2คะแนนแรกจากไททันครับโอ้โห
เนี่ยครับ ความแค้นที่โดนยึดแบนเลน่าไปครับ
<laughs>
ไปออกอาการกับทีมตรงข้ามก็ได้ครับ2แต้มแรกนำไปก่อนครับฮูเปอร์ บอลเลอร์สวนกลับมาเข้าไปข้างในที่พรินแต่คายออกมาที่เมโทรก่อนเมโทร3แต้ม bang bang
แม่เปิดเกมรบกันตั้งแต่ต้นเกมเลยครับวันนี้ใช้ตัวบังนิดนึงโอ้โหแต่โดนบล็อกครับ
เอา โดนบล็อกไปเต็มๆครับแล้วสวนกลับมาไททันข้ามไปวางสูงๆลงไปเรียบร้อยครับวันนี้เปิดมา on fire ครับ
<laughs>
มาที่โมชิครับโมชิข้ามเข้ามา kick out มาให้พรินพรินถอยเข้าไปอัดเข้าไปในโพสต์วางมาไม่ลงแต่กลับมาซ้ำขายออกมาโดนลุมสี่เข้ามาที่มือลูกพีชลูกพีชบอกยิงเองเก็บเองเรียบร้อยครับ2คะแนนเปิดตัวดีทั้ง2ทีมครับ
หลอกสวยมากเลยครับลูกพีชหลอกจ่ายแล้วหันกลับมายิงเองสวยงามครับ พาบอลขึ้นมาครับอะตอม ดึงจังหวะมาให้กับไททัน ยอดมาตรงกลางเซจ้า โอ้โห field goal ดีทั้งคู่ครับ
โมชิมาที่พรินพรินยิงระยะกลางก็ได้ครับในเมื่ออัดข้างในมันยากนัก วันนี้เมโทรมาด้วยความมั่นใจเต็มที่ครับเหลือ40วินาทีไททันโยนเข้ามาให้อาร์ตีได้สวยครับโอ้โห nice pass ครับ ตอมพยายามจะจ่ายมาที่ไททันอีกแล้วหลุดมาข้างหน้ามีอีกแล้วครับจะเห็นเพื่อนหรือเปล่า หายมาก่อนเซจากลับมาตอมลอง2คะแนนก็เหยียบเส้นนี้เรียบร้อยครับสตาร์ทสวยครับฮูเปอร์
เหยียบเส้นไปแค่ปลายเท้านิดเดียวเองนะครับ โดน
โดนตัดไปได้ครับพี่โมกในเฮดแบนเข้าไปวางมา2คะแนนครับเปิดตัวเร็วครับแบงคอกบอลเลอร์เซต2ไทตันข้ามเข้ามาดีวางสูงๆแต่ไม่ลงแม็กซ์ rebound ไม่ได้สารชานวิ่งกันมาอีกแล้วครับบอลเลอร์ โอก้าวางมาหล่นไปหน่อยครับสารเก็บซ้ำเรียบร้อยครับ
ไปออกมาทางมุมสุดครับข้ามมาด้านในอ้าวพลาดครับสกายจับไม่ติดแล้วโดนโมกสวนกลับขึ้นมาแล้วโมกมาทางซ้าย 1-2 ขึ้นเองโอ้โหบอลไต่ห่วงลงไปเฉยครับ
พลังของเฮดแบนครับวันนี้กลับมาแล้วครับ แม็กซ์จะได้เปิดบอลครับยังลำเลียงบอลเข้าไปไม่ถึงสกายเลยครับพยายามมาแล้วแต่นี่นะครับซานซานดักรออยู่ตลอดครับจ่ายบอลข้างหน้ามาโอการออยู่แล้วจ่ายมาอีกทีให้ลีโอเก็บเรียบร้อยครับ fast break ไม่มีพลาด หลุดมาอีกแล้วครับเล็งเครื่องกันมาอีกแล้วโมกข้ามเข้ามาวางนึกว่าจะเป็น and one ครับแต่ไม่ได้ครับไปยิงลูกโทษ2ครั้งครับ
ลูกสองกระเด้งแล้วก็ลงไปครับ
ไหลไปเรื่อยๆครับบอลเลอร์ตอนนี้ไหลไป9คะแนนรวด ผมเมื่อกี้เราก็เห็น run 20 แต้มตอนนี้เราก็เห็น run 9 แต้มครับแล้วมาอีกสาร steal ได้และ layup ไปได้ครับ 11-0 ครับ run นี้ของทางบอลเลอร์สเมโทรพุ่งออกไปครับมีเซจารอป้องกันอยู่แต่วางไม่ลงครับเมโทร เหนือนิดเดียวเท่านั้นครับจังหวะดีหมดมาเดียตอมครับได้เลนมาโล่งๆมาวางมาแล้วแต้มแรกโอ้โห รอคอยมานานถึง8นาทีครับในที่สุดก็ทำแต้มได้ครับแต่กลายเป็นว่าบอลเลอร์ชุดนี้เองก็ยังทำแต้มไม่ได้มาในช่วง quarter ที่2ครับ
ผัดกันช็อตนะครับ2ทีม เมโทรลุยเข้ามาด้านในสะบัดออกมาต่อให้กับพรินไถเข้าไปแล้วมาเลยครับ2คะแนนแรกของ quarter นี้ครับ
บอลยังไม่ออกครับ โมชิข้ามมาให้เมโทรได้ดีข้ามหลุดเข้าไปตรง baseline วางได้ฟาวจากเซจาครับ
ลูกที่2ลงไปครับ ต่อมาโมชิ ลากขึ้นมาด้านบนโดนไททันตามประกบไว้ครับ โมชิโดนลุม2ผ่ามาตรงกลางลุไปได้แล้วดีดคืนกลับมาให้กับเมโทร shot clock 10 วินาทีพรินโยกหลบเข้ามาด้านใน 1-2 ถึงใต้แป้นสวยงามเลยครับ โอ้โหหลุดไปเองเลยครับแล้วก้าวตัดบอลมาได้ ก้าว พามาขวาครับให้ออกมา พร้อมทะลุเข้ามาด้านในหยอดมาให้กับสกายถึงแล้วสกายหันกลับมายิงเองลูกนี้ไม่ลงเก็บ rebound ซ้ำอีกทีได้2คะแนนแรกมาสักทีครับสกาย
เอาจนได้ครับ ตะโกนปลดปล่อยพลังไปหน่อยครับ โดนลุมมาได้มาที่สกายสกายต้องจ่ายออกไปก่อนอาร์ตี้ shot clock เหลือ10วินาทีโดน steal มาพี่โมกหลุดไปอีกแล้ว พี่โมกวางบอลง่ายๆครับวันนี้ fast break ดีครับ ลูกนี้จะรอดไหมกลับมาที่มือซันซานอีกรอบแล้วก็กลับไปที่มือคูเปอร์อีกรอบไปมาอยู่ตรงนี้ หลุดไปได้สักทีครับมาที่อาร์ตี้วางไม่ลงสกายตามมาซ้ำเรียบร้อยครับ
โอ้ ชุลมุนกันอยู่ 4-5 จังหวะครับกว่าจะหลุดขึ้นมาถึงด้านบนได้ครับสุดท้ายสกายเป็นคนจบสกอร์ครับ 16-25 โมก ดึงจังหวะไว้ออกมาทางซ้ายครับซันซาน ลีโอตั้งยิงคนเดียวโล่งๆลงไปครับ
โอ้ทำแต้มบทจะทำได้ก็ง่ายๆเลยครับพรินกอบัวกับออนเซนครับพรินข้ามมาก่อนและได้2แต้มได้ไปครับเกมบุกมาดีครับ โอ้นี่ไททันบล็อกดีครับอาตีหลุดมาวางไม่ลงได้ฟาวจากกอบัวครับ ใช่ครับชุดนี้ small ball ครับ
โอ้โห ไททันตัวใหญ่สุดนะครับไปยืนเป็นเซนเตอร์ตอนนี้
โอ้แล้วค่อนข้างมั่นใจในตัวอาร์ตี้เลยนะครับลงมารอป้องกันกัน
ตีแม่นนะครับลงชัวร์ครับเพื่อนๆมั่นใจเนี่ยนะครับกลางห่วงไปเลยครับ อย่าให้เสียความมั่นใจของเพื่อนครับ
โอกาครับ มาที่พรินอีกรอบพริน kick out ไป3คะแนน2คะแนนลูกนี้กอบัวมาอีกแล้วครับ
สาวๆ YBL นี่ปล่อยไม่ได้จริงๆนะครับแม่นทุกคน
วันนี้น้องพรินเล่นไม่ออกครับเจอตัวเล็กกว่าแล้วเจอเหลี่ยมความเร็ว อาตีมาแล้วได้2คะแนนครับ
จะเล่นเพลย์ใหญ่ครับโดนสวนกลับมาโมชิให้ออกมาโอก้าหลุยเข้ามาด้านในตรงกลางแล้วผ่านมือไปได้แต่ไม่ลงครับเก็บจังหวะ2ลูกนี้ยิงอีกทีโอ้โหลงไปเลยครับ
ข้ามหัวไปได้ครับ ป้องกันได้ดีครับเรียกพยายามจะเอาฟาวแต่ไม่ได้อาร์ตี้หลุดมา อาร์ตี้หลุดมาวางพยายามจะหลบได้ฟาวครับ
ไปดีจริงๆครับอาร์ตี้วันนี้ทะลุทะลวงดีมากครับ
ต้องมีแสดงความมั่นใจให้พี่อาร์ตี้ดูหน่อย
รอบแรกที่เพื่อนมั่นใจไม่มีใคร rebound ยิงแม่นเลยนะครับนี่ลูกที่2ลงไปครับ
กลับมาเข้าฟอร์มครับอาร์ตี้แล้วตอนนี้ไล่ full court press ด้วยครับหมดเวลาเซตนี้ไปครับ5นาที แต่ต้องพาบอลขึ้นมาให้ได้นะฮูเปอร์ร่างกายสูงใหญ่จริงแต่ถ้าโดนกดดันแล้วขึ้นบอลมาไม่ได้ก็เท่านั้นครับ บอลเลอร์สมีพี่โมกลูฟี่โมชิเมโทรกับลูกพีทครับ
สลับกันนะครับฝั่งนู้นกลายเป็นชุดเล็ก
ใช่ครับ
โอ้ย
โอ้ชุดเล็ กแต่ยิงแม่นครับ เปิดมาวันนี้พี่โมก top form จริงครับ
เก็บบอลลงมาได้ครับเนี่ยเกม rebound จะแน่นขึ้นเลยครับแล้วก็ได้แป้นสกายได้ฟาวครับ
อาร์ตี้จ่ายได้บอลมา แต่ต้องดึงออกไปก่อนเอ้าอาร์ตี้ข้ามหลุดเข้ามาวาง reverse เข้ามือสกายโอ้เป็นการส่งไปครับ
<laughs> reverse เลยไปเข้ามือสกายพอดีนะครับ
สำหรับเซตนี้นะครับการยิงพลาดของฮูเปอร์อาจจะกลายเป็นการ assist โดยไม่รู้ตัวนะครับต้องป้องกันได้ดี เหลือ12คะแนนครับช่องว่าง บอลเลอร์ พี่โมกหมุนมาให้เมโทรเหลือ5วินาที shot clock เมโทรต้องยิงแล้วก็ยิง3คะแนน bang bang
จังหวะที่เด็ดที่ขาบอลเลอร์ได้กด3คะแนนไป2ลูกแล้ว quarter นี้ครับบอลลงมาได้อีกทีครับเซจาปาไปด้านหน้าติดอีกแล้วครับโอ้เกมรุกนี่พลาดไปหมดเลยครับไม่มีคนต่อบอล เมโทรลุยเข้ามาด้านใน floater
โอ้ลูกนี้สวยมากครับเมโทร โยนไปสูงมากๆครับมีการบล็อกของสกายไปได้ ลูกพีทไหวพริบการป้องกันนะครับมาอ่านตัวตัดบอลดีกว่าครับ pressing ได้ดีครับอ้าวฟาวครับลูกพีทเข้าไปล้วงจังหวะนี้
นาทีสุดท้ายของ quarter ที่3ลูกแรกลงไปครับ โอ้โหลงทั้ง2ลูกเลยครับน้องพร้อม ไม่ลงสกายเก็บได้ซ้ำลงไป 28-41 ครับเดี๋ยวมันไล่กันต่อใน quarter สุดท้ายอะไรครับแบบนี้ต้องเบรกการทำคะแนนของบอลเลอร์ให้ได้ก่อนครับ ลูฟี่ให้ออกมาที่เมโทร เมโทรออกขวามาโมชิโอ้โห3คะแนนลงไปครับ
กอบัวโอกาซานซานออนเซนกับลีโอครับชุดเปิด quarter ที่ 4 ของบอลเลอร์โอกาข้ามเข้ามาวาง behind the back ไปได้ฟาวจากไททันครับจะมีน้องสกายที่ทำไป 9 แต้มกับอีก 7 rebound ครับแล้วก็ไททัน 4 แต้ม 8 rebound 2 assist ครับ
ลูกโทษลูกแรกลงไปนะครับน้องโอก้า ลงทั้ง2ลูกเลยครับ โดนเบรกเลยครับสันสานเบรกบอลสูงเลยนะครับให้มาที่ไททันได้ไททันลากขึ้นมาทางซ้ายลุยมาตรงกลางและค้างตัวปล่อยขวาฟาวลง ดูลูกโทษแถมครับ อ้าวจีพอยต์เพย์ไปครับ ไททันครับให้ออกมา9 เคาะหาจังหวะครับดึงตัวประกอบไปขวาให้มาที่ไททันลุยเข้ามาด้านใน1 2ขึ้นวางโอ้โห
เอา
วางแบบแก้สถานการณ์ไปแต่บอลลงห่วงพอดีครับถ้า3คะแนนลงนี่มีโอกาสเลยนะครับ
ใช่ครับโมเมนตัมกำลังมาเอ้าแต่โอกาสทะลุมาได้วางเนียนๆลูกนี้โอ้โหสวยงามครับ วางแบบมือเดียวเท่ๆครับ เหลือเวลา53วิครับ ลีโอจ่ายข้ามมาที่ออนเซนกลับมาที่ซันซาน โอก้าขออีกสักลูกไม่ได้ซานซานรีบมาได้ข้ามมาข้างใน ได้ฟาวเป็น and one ครับเอาคืนได้ครับซานซาน
จากจังหวะก่อนหน้านี้ที่โดนบล็อกไปนะครับรอบนี้มาเอาคืนเป็นฟาวล์ลงครับสันสาน 53-13 ลีโอจะเป็นคนเปิดบอลเข้ามานะครับ ลีโอให้มาที่โอก้า โอก้าพลิกมาได้เจอไททันโดนลุม2ครับหนีเข้าไปช่วยอีกคนดึงแล้วดึงบอลออกมาให้กับซันซานได้ต่อมาที่ลีโอยิงลูกนี้โอ้โหลงไปอีกครับ
ช่วย กันต่อบอลได้ดี
field goal ต่างกันมากนะ
ใช่ครับ
หาเพื่อนจ่ายไม่ได้ครับโมชิลุยเข้ามาด้านในเล่นเอง ไม่ลงเก็บ rebound ได้อีกทีครับ มาให้กับลีโอพลิน โอ้โห3คะแนนได้อีกครับ
เซนเตอร์ที่ยิงบาสได้นิดหน่อยครับยิงดีครับลูกโทษระยะกลางระยะไกลก็พอได้ ช่องว่างนำไป21คะแนนแล้วครับเป็นครั้งแรกที่ขึ้นถึงหลัก20คะแนนขึ้นไปครับ เหลืออีก2นาที แต้มนิ่งไปเลยครับสำหรับทางฮูเปอร์ ไททัน้
โอ มาจนได้ครับพี่ทีเค
รอมานานครับ
บอลเลอร์ก็เดินเฉยๆนะครับส่วนฮูเปอร์ก็พาบอลขึ้นมาช้าๆครับ ยิงเล่นสักทีนึงครับ <laughs> ไททัน ยิ้มยิ้มครับวันนี้
วันนี้ขาดฝาแฝดครับพี่ไตเติ้ลไม่ได้มาสร้างสีสันในสนามกลายว่าจบลงไปเกมนี้ครับ Bangkok Ballers เข้าไปในรอบชิงชนะชิงที่ 5 นะครับ เข้าไปเจอกับสยามสแลมเมอร์ครับส่วนสยามฮูเปอร์จะไปชิงที่ 7 กับ Bangkok Storm ครับ จบลงไปกับการแข่งขันจัดอันดับนะครับใน week นี้เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะมาเจอกันกับเกม Play-Off Semi Final เกมที่ 2 กันนะครับ ใครที่ติดตามชมอยู่ก็รอกันต่อไปอีกได้ไม่นานนะครับใครที่ดูอยู่ทาง Facebook นะครับเดี๋ยว Facebook Live จะตัดเพื่อขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับ เช่นเคยเพราะฉะนั้นถ้าหยุดไปไม่ต้องตกใจกด refresh แล้วก็มาเจอกันได้นะครับ ใครที่ดู YouTube ก็ดูกันต่อไปนะครับแต่เดี๋ยว พักกันอีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ